สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมรอตุลาครับ เล่าเรื่องพระสมเด็จวัดระฆัง มาถึงตอนที่ สี่สิบหก แล้วครับ คลิปที่ สี่สิบหก ครับ สำหรับตอนนี้เป็นเรื่องของ องค์พระปฏิมากร เนื้อปูนปั้นครับ ก่อนอื่นครับ ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับ องค์พระสามองค์ที่กำลังรับชมอยู่นี้ครับ ทางซ้ายมือครับองค์แรกครับเป็นพระพิมพ์เจดีย์ครับ องค์กลางเป็นพระพิมพ์ใหญ่ครับ มีชื่อหนึ่งนะครับคนในยุคนี้เรียกว่าพิมพ์พระประธาน ทางขวามือเนี่ยเป็นพระพิมพ์เกศบัวตูมครับ ทั้งสามองค์เนี่ยเนื้อในเป็นปูนปั้นสีขาวเหมือนกันหมดครับต่างกันที่ผิวนอก ทีนี้ คิดตามผมนะครับ พระทั้งสามองค์เนี่ยปรากฏอะไรครับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ประทับ อยู่เหนือฐานสามชั้นครับ นี่แหละครับเมื่อปรากฏ รูปพระพุทธพระพุทธเจ้าก็แสดงว่าเป็นพระพุทธรูปครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเคยไปท่องเที่ยวอุทยานบริษัทเช่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยไหมครับ อยุธยาครับ ลพบุรี หรือ ทางเหนือครับ ท่านเห็นไหมครับจะมี ปูนปั้นที่เป็นพระพุทธรูปนะครับเก่าโบราณเลยครับ นั่นนะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูนปั้นครับขึ้นรูปเป็น ใช้ปูนปั้นครับผมเข้าใจเองนะครับอันนี้เป็นความ ความเข้าใจส่วนตัวโดยแท้ครับว่า ในสมัย สมเด็จพระพุทธจารย์โตนั่นนะ ผู้ออกแบบ พระสมเด็จพระระฆังเนี่ยเขาต้องการย่อส่วน พระพุทธรูปองค์ใหญ่ปูนปั้นนั่นแหละครับ ย่อลงมาให้มีขนาดเล็ก เพื่อให้ ชาวพุทธเนี่ยสามารถพกพาติดตัวได้ครับ เอาละครับสังเกตครับ เริ่มจากที่องค์กลางก่อนครับ ดูครับเอวอ่อนช้อย มีเอวครับ ผมตั้งข้อสันนิษฐานว่าอันนี้คือ การล้อพิมพ์จาก พระพุทธรูปสมัยสุโขทัยครับ องค์ทางขวามือครับ ดูเหนือเศียรนะครับ แล้วก็ดูองค์พระจะ เอิบอิ่มครับ นี่แหละครับ เป็นพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนครับ ส่วนทางซ้ายมือครับ ผมเข้าใจว่าเป็นพระพุทธรูปสมัยรัตนโกสินทร์ครับ ดูไปก็อาจจะคล้าย พระแก้วมรกตครับ ครับพลิกหลังให้ดูนะครับ ผมดูจากองค์พระครับ ผมไม่ดูจากเรื่องเล่าครับ ขอให้ท่านฟังและคิดตามครับ ปูนปั้นครับลงรักปิดทองครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผม นำเสนอว่า จะเชื่อหรือไม่อยู่ที่ท่านนะครับ เสนอว่า พระสมเด็จพระระฆังเนื้อปูนปั้นเนี่ย ท่านย่อท่านท่านออกแบบจากพระพุทธรูปสมัยโบราณนั่นแหละครับ ย่อส่วนลงมา ให้เป็นปูนพระพุทธรูปปูนปั้นองค์เล็กเนี่ยครับ ให้ชาวพุทธได้บูชาติดตัวครับ พบกันในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้จากกันไปด้วยความเมตตาครับ สวัสดีครับ